ทำมักกะโรนีกราแตงกันจ้า คือดิฉันก็ไม่ได้ลงคลิปทาง YouTube เนี่ยประมาณ 3 จะ 4 ปีแล้วนะคะด้วยความที่หมดไฟนะคะ
แต่
วัยรุ่นใจร้อนไม่มีคนดูไม่มีคนติดตามก็เลยเลอะโละเลอะเรียกอะไรเลยละทิ้งความฝันนั้นไปในช่วงแรกตอนนี้ดิฉันกลับมาอีกครั้งเนื่องจากดิฉันไปซื้อไฟแช็กที่เซเว่นนะคะ
ก็ และ
แล้วก็จุดไฟเผาดากตัวเองเพื่อให้ตัวเองมีไฟในการอยากเป็นยูทูบเบอร์นี่พวกเธอฟังฉันไปด้วยพวกเธอก็ต้องดูคลิปไปด้วยนะ
นี่
ตอนนี้ฉันกำลังต้มมักกะโรนีอยู่มักกะโรนีก่อนต้มนะคะ
มัก
ชั่ง 100 กรัม แล้วก็ใช้น้ำ 1 ลิตรในการต้มนะคะ เกลือนิดหน่อย เกลือ 1 ช้อนชามั้งแล้วก็น้ำมันมะกอกเอาภาคมาถึงตรงนี้แล้วใส่นมไปนะคะ ชั่งนมจืดนะคะ 400 กรัม400 ml นะคะ โอ้กูเหนื่อย ภาพและเสียงอาจจะไม่สอดคล้องกันนะคะ เนื่องจากเป็นมือใหม่ มือใหม่หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเพิ่งทำใหม่นะคะ เพราะว่า 30 ปีที่แล้วไม่อยากจะย้อนกลับไปนับเลย เพราะตอนนั้นก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็น professional มากนักเท่าไหร่นะคะ และตอนนี้กำลังฝึกหัดอยู่พวกแกอย่าบูลลี่ฉันนะ หั่นหัวหอมใหญ่นะคะ หั่นยังไงก็ได้อย่าให้มันโดนมือตัวเองนะคะ ดิฉันพยายามระมัดระวังมากที่สุด เพราะว่ากล้องมันอยู่ตรงอกดิฉันนะคะ มันเกะกะมากเลยพวกแก คลิปต่อไปเนี่ยฉันจะต้องกะองศากล้องใหม่แล้วนะ รู้สึกว่าตอนนี้มันเกะกะมากแล้วฉันทำกับข้าวไม่ถนัดไม่สะดวกและไม่มีความเป็น professional ในการเข้าครัวเลยค่ะ
มา
ถึงขั้นตอนนี้แล้วนะคะนำหัวหอมที่เราซอยเมื่อกี้ลงไปผัดกับเนย แล้วก็เอากุ้งลงไปด้วยกุ้งเนี่ยคือมันสุกมาอยู่แล้วนะคะ
ท่านใด
ที่ใช้กุ้งสดก็จะเพิ่มความอร่อยมากกว่านี้นะคะ คือดิฉันมีแค่กุ้งที่มันก็อาจจะสดอยู่บ้างอะค่ะ แต่ว่ามันสุกมาแล้วคือดิฉันเป็นชะนีขี้เกียจที่ไม่ชอบแกะกุ้งล้างกุ้งอะไรใด
คือ
ๆนะคะ ก็เลยทำการซื้อกุ้ง ซื้อกุ้งสดว่าซื้อกุ้งที่เขาทำสำเร็จรูปมาแล้วนะคะ ในการทำเมนูในครั้งนี้หน้านี้เติมเกลือพริกไทยลงไปผัดแล้วนะคะ
ก่อน
แล้วเราก็จะเติมแป้งอเนกประสงค์ลงไปคลุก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 อย่างนี้เลยนะคะ ที่จริงแล้วนมจืดเนี่ยเขาให้ค่อยๆเทแล้วค่อยๆผัดนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวฉันวัยรุ่นใจร้อนนะคะดิฉันจ้วกเลยนะคะ 400 ml ลงไปเบิร์ดเลยเมิร์ดแก้วเลยแบบนี้ด้วยความทุลักทุเลนะคะ
และ
ไม่มีความ นั่นแหละค่ะนำมักกะโรนีที่เราต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ มาทำการโคเลเป็นสุกี้หม้อรวมแบบนี้เลยค่ะ
คือ
เอาตรงๆต้องเรียนแบบนี้นะคะ ช่องดิฉันไม่ใช่ช่องสอนทำอาหารแต่อย่างใด เพื่อให้ตรงคอนเซปต์ของช่องเรานะคะ ไม่เน้นทำข้าวกล่องไม่เน้นทำอาหารแต่เน้นพูดไปเรื่อยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วรบกวนท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายที่กำลังรับชมอยู่ ไม่คาดหวังกับช่องนี้นะคะ ว่าจะได้สูตรดีๆไปทำอาหาร ปริมาณเครื่องปรุงและวัตถุดิบที่ใช้ทั้งหมดเป็นเพียงการบอกต่อนะคะว่าดิฉันน่ะทำแบบนี้ มันอาจจะอร่อยสำหรับดิฉันนะคะ แต่พวกท่านเอาไปลองทำมันอาจจะไม่อร่อยกับพวกท่านก็ได้ดิฉันก็แอบกังวลอยู่นะคะโคลี่นะคะ
บล็อก
ดิฉันทำการต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็น็อกน้ำเย็นไว้เรียบร้อย เพื่อเอามาตกแต่งหน้านะคะ จริงๆแล้วเมนูนี้สามารถใส่เป็นวัตถุดิบอื่นก็ได้นะคะ ท่านใดสะดวกอยากจะเป็นไก่เป็นกุ้งหมูหมาแมวอะไรก็แล้วแต่นะคะ ส่วนตัวชอบทานกุ้งนะคะ ก็เลยเป็นกุ้งมักกะโรนีกราแตงนะคะก็จะมีคนสงสัยว่าเมนูกราแตงนี่มันเป็นอาหารของประเทศไหนสัญชาติไหน
เดี๋ยวมัน
เอารบกวนไปหาข้อมูลเอาเองนะคะ เพราะทางนี้ยุ่งยากวุ่นวายมากเลยนะคะ ไม่ได้หาข้อมูลมาให้สำหรับใครที่หาข้อมูลมาให้แล้วรบกวนมาพิมพ์ใต้เมนให้ด้วยนะคะ จะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งนะคะดิฉันก็อยากเรียนรู้แต่ก็ขี้เกียจนะคะ และใครที่คิดกำลังจะบูลลี่เตาปิ้งขนมปังพันปีของดิฉันหยุดก่อนนะคะ ดิฉันไม่สามารถทราบได้เลยนะคะ ว่าดิฉันและเตาปิ้งขนมปังอันไหนจะตุยก่อนกัน สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพวกแกนะที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้ นี่พวกแกเก่งมากเลยนะที่ทนฟังฉันพูดไปเรื่อยเป็นระยะเวลา 3 จะ 4 นาทีเลยแหละแก